ด้วยรูปแบบการทำงานที่ล่าช้า ซึ่งผมเองก็อยากย้ำว่าปีนี้ต้องขอบคุณบรรดาภาคประชาสังคมมูลนิธิต่างๆ บรรดาน้องๆทุกคน หรือต้องขอบคุณพระท่านวันมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานรัฐสภาได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อทำโรงครัวให้กับพี่น้องประชาชน ผมอยากถามท่านรัฐมนตรีว่าระบบรวมศูนย์อำนาจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้หรือไม่กรมบรรเทาสาธารณภัย ผมเข้าใจนะครับว่าในแต่ละปีท่านได้ตั้งงบเพื่อซื้อเรือซื้อรถซื้อเครื่องบินทุกปี แต่สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือไอ้เรือเครื่องบินรถเหล่านี้เนี่ยมันรวมศูนย์อยู่ที่ศูนย์กลางทำยังไงให้ไปเตรียมความพร้อมครับอาจจะมีภาวะน้ำท่วมขึ้นฉับพลันในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้งหนึ่งผมอยากเห็นเรือไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่พร้อมทันทีที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมอยากเห็นเครื่องบินไป standby ไว้เพื่อรอไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมอยากเห็นรถไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน อยากเห็นหน่วยงานราชการทำงานรวดเร็วเหมือนกับภาคประชาสังคมหรือมูลนิธิต่างๆต่อไป อันนี้ผมอยากถามท่านแนวคิดการกระจายอำนาจการให้ความช่วยเหลือนั้น รัฐบาลมีความพร้อมที่จะกระจายอำนาจการช่วยเหลือให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่น หรือกระจายให้กับจังหวัด ได้ดำเนินการให้รวดเร็วกว่านี้หรือไม่ครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตตอบคำถามข้อที่สองในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะเรามีบทเรียนตั้งแต่ภาคเหนือลงมานะคะในเรื่องของการขนย้ายอุปกรณ์ต่างๆที่จะอนุมัติซื้อเครื่องบินใหม่ยังไม่มีนะคะตอนนี้จะเป็นในส่วนของเรือตรงตามกับทางพื้นที่ที่มีความต้องการมากที่สุดเรื่องเรือเนี่ยค่ะดิฉันก็ต้องเอ่อนำเรียนทางท่านซูการ์โนว่าเวลาที่น้ำยังไม่มาเนี่ยค่ะเราก็เข้าไปหาพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อที่จะมีการขนย้ายมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางต่างๆออกมาที่ศูนย์พักพิงดังนั้นสามารถที่จะใช้รถได้ตามปกติแต่ปัญหามักจะเกิดขึ้นเนื่องจากมีผู้ที่ไม่ได้ออกมาตอนช่วงที่ทางทางการได้ได้เตือนนะคะยังอยู่ในบ้านห่วงบ้านหรือว่าคิดว่าน้ำอาจจะไม่สูงคราวนี้พอเกิดความต้องการพร้อมๆกันหลายๆที่เนี่ยค่ะหลายร้อยครัวเรือนเนี่ยมันเลยเห็นภาพว่ามันมีการขาดแคลนเพราะว่าบ้านแต่ละบ้านก็อยากจะได้การช่วยเหลือนะตอนนั้นตอนนั้นนะคะนี่ก็คือภาพจริงที่เกิดในพื้นที่ขออนุญาตให้ความมั่นใจกับทางท่านซูการ์โนว่าจากสถานการณ์ที่เราได้รับมือมาโดยตลอดเตรียมพร้อมนะคะส่งสัญญาณเตือนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเนี่ยแม้แต่อุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องมือที่จะมีความจำเป็นกับการช่วยเหลือเนี่ยได้ลงไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงแล้วนะคะเมื่อมีเจ้าหน้าที่เข้าไป ส่งสัญญาณเตือนนะคะไปเตือนภัยซึ่งเรามีหลายระบบด้วยกันนะล้วนแล้วแต่เป็นวิธีที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องทำงานผสมผสานกันในทุกๆรูปแบบการป้องกันแล้วก็การเตรียมพร้อมรับมือเนี่ยค่ะในวันนี้ดิฉันคิดว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยมีความตื่นตัวแล้วก็รับรู้ถึงสภาพปัญหานะคะสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรการมอบถุงยังชีพนะคะที่ท่านเองอาจจะกังวลว่าของนั้นเนี่ยจะตรงตามกับความต้องการของพี่น้องประชาชนไหมเราก็จะทำให้อย่างดีที่สุดนะคะเพราะเรารู้ว่าในพื้นที่ที่ประสบภัยเนี่ยของต่างๆก็ ไม่เพียงพอด้วยนะคะอาจจะมีใครกักตุนด้วยเนี่ยทางเจ้าหน้าที่รัฐตอนนี้ค่ะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่หรือพื้นที่ใกล้เคียงก็พยายามส่งไปจากส่วนกลางให้ได้มากที่สุดให้เพียงพอที่มีความเป็นห่วงในเรื่องของวัตถุดิบในการประกอบอาหารมีความเพียงพอแล้วก็มีการเตรียมพร้อมสุดท้ายนี้นะคะในเรื่องที่ดิฉันจะขอเน้นย้ำจากการที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะได้มีมติในครม.ในการที่จะอนุมัตินะคะงบกลางที่จะช่วยเหลือทุกครัวเรือนนะคะ เก้าพัน บาทเนี่ยค่ะในวันนี้ทางครม.ก็ได้เห็นชอบไปตั้งแต่วันที่สามธันวาคมแล้วเพราะว่าท่านเน้นย้ำว่าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นจะต้องเป็นไปอย่างรวดเร็วขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทางจังหวัดนะคะทางพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ได้ส่งเรื่องเข้ามากรมบัญชีกลางนะคะได้อนุมัติลงไปที่ธนาคารพี่น้องที่จะต้องรับเงินเนี่ยค่ะจะต้องผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารเพื่อที่เงินจะได้เข้าบัญชีได้ทันทีเงินทดลองราชการนะคะเอ่อตอนนี้จังหวัดนะคะในพื้นที่ที่ประสบภัยเพิ่มอีกทาง ที่ประกาศเอาไว้นะคะอีกเจ็ดจังหวัดได้เพิ่มอีกจังหวัดละห้าสิบล้านนะคะจากเดิมที่มีอยู่ยี่สิบล้านก็จะทำให้การช่วยเหลือนั้นนะคะมีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดการกระจายอำนาจไม่กระจุกอย่างที่ท่านเองเป็นกังวล